ก็สวัสสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาชมวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะมารีวิวนะครับ มาถือว่าได้มารีวิวพระดีกว่าเนาะครับเนาะมาแนะนำพระที่ ถือว่าเป็นพระ สายหลักสากลเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดระฆังหลักร้อยนะครับนี่อยู่ในกล่องนี้หลักร้อยนะครับ ไม่ใช่ร้อยล้านนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นหลักร้อยที่อ่าร้อยไปปลายนะครับอ่า ทั้งในหลายหลายคลิปแล้วก็หลายเพจที่เขานำมาปล่อยให้บูชานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องสมเด็จวัดระฆังครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับในกล่องนี้จะเขียนว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมหาพิธีมหาพุทธาภิเษกวัดระฆังโฆสิตาราม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้อนยุคพิมพ์ใหญ่ทรงพระประธานอนุสรณ์รุ่นร้อยปีนะครับ ในกล่องนี้ก็จะบรรจุด้วยพระสี่องค์นะครับ ก็จะมีพระ จุดไข่ปลาใหญ่ พิมพ์แขนบ่วง จุดไข่ปลาเรือนและพิมพ์หลังเต่านะครับส่วนประวัติความเป็นมาก็คือรุ่นนี้ทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับทำใส่กล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอันนี้เขาลองมาในพระด้วย ผมก็ยังเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่พระออกมานะครับ สิบหก ปีแล้วที่ผมยังเก็บไว้นะครับ จนอ่าอันนี้จนสีเหลืองหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นการรีวิวพระเลยก็ได้ว่าอาจจะเป็นพระทางเลือกก็ได้ ถ้าใครยังทุนทรัพย์ไม่ถึงรุ่นสมเด็จวัดระฆังที่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้ แต่ว่าก็ยังมีรุ่นหลังๆนะครับ มีรุ่นหลังๆที่ยังพอให้เช่าบูชาได้อยู่ แล้วก็มีผมเชื่อได้ว่าพุทธคุณที่ปลุกเสกแล้วก็เจตนาของผู้สร้างท่านทำไว้ดีนะครับ และรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากถึงขั้นมีพระเก๊ด้วยนะครับ มีชุดเก๊ออกมานะครับ เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆนะครับผม ก็ตามที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับข้างต้นว่าพระรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สร้างมาทั้งหมด สี่ พิมพ์นะครับ เป็นทำเป็นพิมพ์ย้อนยุคของรุ่นร้อยปีนะครับ ซึ่งรุ่นร้อยปีนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ราคาเฉพาะรุ่นร้อยปีก็หลากหลายหมื่นนะครับต่อองค์เนาะเขาก็เลยทำย้อนยุคขึ้นมานะครับ โดยใช้พิมพ์ของเป็นใช้พิมพ์ของพระรุ่นร้อยปีวัดระฆังทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเอามาถอดพิมพ์นะครับ จากองค์จริงนะครับ แต่จำนวนการสร้างสี่พิมพ์นี้สร้างพิมพ์ละ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับมีพิธีมหาพุทธภิเษกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ พระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ มีเกจิ คณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสก แล้วก็สวดพระคาถาชินบัญชรร้อยแปดจบนะครับ ก่อนที่จะนำมาให้เช่าบูชานะครับ ตามใบสั่งจองเนาะ ตามใบสั่งจองนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนำมารีวิวนะครับ <laughs> ผมก็เจ้าพ่อพระหลักร้อยนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ แท้นะครับ อ่าเขาบอกว่าของเก๊นะครับ จะพิมพ์นี่เหมือนมากและกล่องก็จะเหมือนมาก แต่ว่าจะไม่ได้ที่เนื้อพระครับอ่าเนื้อแตกลายงาจะออกเหลืองๆนะของแท้นะครับ แล้วตาปั๊มก็จะไม่เหมือน ของเก๊นั้นจะออกสีขาวกว่านะครับ ที่ผมไปอ่านแล้วก็ไปเจอมาที่อ่าคลิปของช่องอื่นเขารีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มมาที่พิมพ์จุดไข่ปลาใหญ่นะครับจุดไข่ปลาใหญ่ตรงนี้นะครับ นี่คือเนื้อหามวลสารนะครับ องค์พระนะครับ ขนาดพระก็พอดี ก็คือถอดพิมพ์มาจากรุ่นร้อยปีเลยนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ อันนี้ผมก็เก็บอย่างดีนะครับ เก็บมา สิบหก ปีแล้วนะครับ <laughs> นะครับว่าจะไปเลี่ยมห้อยอยู่แต่ว่าถ้าเอาออกจากกล่องมันก็จะหายไปเนาะเวลาเปิดดูมันก็จะไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เนื้อใกล้ๆนะครับ จะให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ อันนี้เขาก็ทำแตกลายงาได้สวยงามมากเลยนะครับ เนื้อหามวลสารเขาบอกว่ามีเศษชิ้นส่วนของพระชุดวัดร้อยปีด้วยมวลสารเดิมที่ยังตกค้างอยู่ที่วัดระฆังก็จะเอามาผสมในรุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตราด้านหลังนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นพระที่ใหม่มากหรือเก่ามากนะครับ ก็สร้างเมื่อปีสี่เก้าก็ตกปีหกห้านี้ก็สิบหกปีแล้วนะครับอ่า เป็นการอันนี้เป็นตรานะครับ เป็นตรานะครับให้ดูตราชัดๆนะครับ ครับ อันนี้เป็นจุดพิมพ์จุดไข่ปลาใหญ่นะครับส่วนอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์แขนบ่วงนะครับ ลักษณะเนื้อหาก็จะเหมือนกันครับ อันนี้ให้ดูก่อนครับ พิมพ์แขนบ่วงครับ ก็จะประทับตาเหมือนกันนะครับ ประทับตาเหมือนกัน ครับ ก็ ผมก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าเอาไปใช้แทนพระสมเด็จวัดระฆังเมื่อครั้งสมเด็จโตท่านสร้าง แต่ว่า ก็ก็ถือซะได้ว่ามีเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ ของวัดระฆังก็สามารถ นำมาห้อยได้นะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็เกจิคณาจารย์ที่มาปลุกเสกก็เป็นพระที่มีวิทยาคมเข้มขลังนะครับ แน่นอนว่าทางวัดก็ต้องอัญเชิญบารมีของสมเด็จโตมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยแน่นอนครับ อ่านี่ก็สวยงามนะครับ พิมพ์ต่อไปนะครับ พิมพ์จุดไข่ปลาเรือนนะครับอ่าเป็นพิมพ์นี้นะครับ จุดไข่ปลาตัวนี้จะเรือนนะครับ ก็คือเขาถอดพิมพ์มาจากรุ่นร้อยปีนะครับ อันนี้ไม่ต้องลงกล้องก็ได้เนาะเพราะเนื้อหาก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีตาก็จะชัดนะครับ ตราจะเขียนว่าอนุสรณ์รุ่นร้อยปีนะครับ ก็คือทำย้อนหลังไปเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้วของปีสี่เก้าเนาะก็จะเป็นปีหนึ่งห้าที่ได้ทำรุ่นร้อยปี แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ ทางวัดก็ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อย้อนยุคปีหนึ่งห้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ย้อนยุคปีหนึ่งห้านะครับ ก็คือรุ่นร้อยปี อ่าครับ องค์นี้สวยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์หลังเต่านะครับ เป็นพิมพ์หลังเต่าก็จะมีลักษณะนูนๆหน่อยนะครับ อ่านูนๆพระจะนูนๆออกมาเป็นลักษณะเหมือนเต่า แต่จุดนี้ก็ชัดเหมือนกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ อ่าของแท้จะสีขาวโพลนเลยนะครับ จะไม่เหลืองนะครับอ่า โอ้ไม่ใช่ <laughs> ผมพูดผิด ของเก๊จะสีขาวโพลนเลยจะไม่เหลืองเหมือนองค์นี้นะครับ จะไม่เหลืองเหมือนชุดนี้นะครับอ่า ของแท้จะต้องออกสีเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ขาวโพลนเหมือนของเก๊นะครับ แต่กล่องพิมพ์ทรงเขาทำได้เหมือนมากนะครับอ่า ก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมในคลิปของช่องอื่นที่เขาทำไว้ด้วยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ search ดูในเน็ตก็ได้นะครับ เป็นพระที่ราคายังไม่แรงมากนะครับ ผมเข้าไปดูก็หลักร้อยไปปลายเนาะแปดเก้าร้อยนะครับ ขายทั้งชุดนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า เขาเสกมาดีนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยนำเอามาเอามารีวิวให้ฟังให้ดูให้ชมเหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ครบทั้งสี่พิมพ์นะครับ ก็คือทั้งหมดของรุ่นย้อนยุคร้อยปีวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับอ่าหากใครชอบก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าก็จะเป็นพระอะไรนำมาให้ชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ